ที่ไหนก็ไม่มี
ครับ
มีที่เนี่ยแหละ
ได้
นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเป็นเสียงของบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของใคร
ครับ
ผมบอกงี้ก่อนนะยืนยันว่าไม่เป็นเสียงของใครนะครับอย่าไปบอกเป็นเสียงคนนี้ ยืนยันเป็นเสียงของใครนะ ไปฟังคลิปนี้ดูหน่อยครับเอา
ครับ
ตอนมีปัญหามีเรื่องมีใครมาทิ่มแทงเราอะไรอย่างล่าสุดตอนนั้นเห็นมาบอกเลย มาโอ้เราบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจเครือข่ายฮะไป ก่อวอร์ดกันอะไรมันก็มีข่าวมาถึงพี่นะเออว่ามีคนไปทำ อ่าเขาก็ส่งเรื่องจริงที่สคบ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สคบก็เชิญไปให้ ข้อมูลข้อเท็จจริง ผมไปผมทำไงรู้ว่าผมไปถึงสคบมีตั้งจิตอธิษฐานเลยเทวดาอารักษ์เนี่ยที่เทพเทวดาอะไรที่อยู่ดูแลสคบอยู่ ผมอุทิศบุญให้เลยขอให้ราบรื่นปึ๊บผ่าน เขาเรียกติดสินบนเทวดา
อืม
จริงๆไม่ใช่ติดสินบนเทวดาหรอกทุกทุกคนต้องกินต้องใช้อ่ะ
อืม
เป็นมนุษย์ก็กินบุญเป็นเทวดาก็กินบุญ
ผมแค่อยากจะรู้ครับว่าสคบมีเทวดาไหมฮะเวลาไปแล้วต้องต้องเอา ไปเอาบุญไปฝากที่สคบผมผมเลยเรียนถามท่านแบบนี้คลิปนี้ไม่มีที่ไหนนะผมบอกเลยแต่ผมไม่บอกนะว่าอันนี้เป็น ผมไม่รู้เป็นเสียงใครนะ
อ่าฮะ
แต่มันมีที่นี่แหละอ่ะผมเลยถามท่านที่ผมถามท่านเอง
ครับครับ
ท่านมองในเรื่องนี้
มอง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 ยากเพราะเพราะจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยเขาเขาไม่รู้หมายถึงใครด้วยผมก็ไม่รู้ไงว่ามาสคบแล้วใครจะดูแลท่านไม่ไม่รู้เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยบริษัทเองเนี่ยคุณพอเนี่ยก็ไม่รู้จักผมเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักเลย
เออ ครับ
รู้จักผ่านสื่อ แค่นั้นเอง
อืม
แล้วที่พูดเนี่ย น้องในกองผมที่รับผิดชอบสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นน้องๆในกองก็ไม่รู้จักเขาอีก
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะส่งทนายมาผู้รับมอบอำนาจมาในการมาให้ถ้อยคำมาชี้แจงข้อเท็จจริงตามที่เรามีหนังสือ
ครับ
ให้เขาชี้แจงคุณพอไม่เคยได้มา
อันนี้ไม่ได้ไปถึงคุณพอนะ
นั่นแหละไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้เสียงใครไง
อันนี้ไม่ได้เป็นผมไม่ได้ยืนเป็นเสียงคุณพอนะ
ผมไม่รู้เสียงใครอ่ะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้
เออ เดี๋ยวท่านจะไปพูดคุณพอเดี๋ยวเขาฟ้องท่านนะ
ไม่เป็นไรฮะ
อันนี้คือผมก็บอกไม่ได้ไม่รู้เสียงใครนะ
ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงแต่ผมบอกคุณพอไม่ไม่ได้ไม่เคยได้มาแต่ว่าไม่ใช่เขาไงครับ
เออ อืมอืมอืม
ไม่มีฮะไม่มีจริงๆเขาเขาหมายถึงใครไม่รู้เนี่ยยังไง
นะครับก็ แต่มันมีแหล่งข่าวบางแหล่งเขาก็บอกนะบางทีมัน
บอกบอกชื่อเลยจะได้จะได้จะได้ดำเนินการ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกข้างหลัง
โอเค
มันมีแหล่งข่าวเลยบางทีบอกว่า
อ่าโอเค
มันมีแบรนด์เนมเนี่ยเข้าไปบ่อยๆไปถวายเจ้าที่
โอ้โห บอกชื่อเลยครับคุณหนุ่มครับ
นะฮะ
ครับ
อืมโอเค อันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหาสคบนะผมบอกเดี๋ยวสคบจะมาโกรธผม
ครับ
ฝากไรโอไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสคบ
ไม่เป็นไรฮะคนคนรู้จักสคบเพราะเพราะรายการโหนกระแสเยอะแล้วครับ
โอเค คือคืออย่างนี้คือที่ผมผมพูดไปเนี่ยหรือผมเปิดไปเนี่ยนะก็ก็มันมีเป็นประเด็นแบบนี้ก็ผมก็ ก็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 ต้องเปิดนะว่ามันเป็นแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเสียงใครนะครับมันมีเรื่องอะไร
ครับ